สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำการจัดทำฎีกายืมนะคะ กรณีจะจัดทำฎีกายืมนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ เราจะยืมค่าวิทยากรนะคะ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพนะคะ อันดับแรกเลยแล้วก็มาที่ระบบห้องระบบรายจ่าย แล้วก็เลือกประเภทฎีกาที่จะทำนะคะ ก็คือการจัดทำฎีกากรณีไม่จัดซื้อจัดจ้างนะคะอ่ะแล้วก็ไปกันนะคะ ไปเลือกขึ้นมา แล้วก็เลือกประเภทฎีกายืมเงินนะคะ ใส่ชื่อนะคะ ผู้ยืมนะคะ ใส่ชื่อผู้ยืม ใส่เลขที่สัญญายืมนะคะ แล้วก็ใส่งาน แผนงานนะคะ เลือกประเภทรายจ่ายนะแล้วก็เลือกประเภทรายจ่ายเป็นรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการนะคะ ที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายอื่นนะคะ แล้วก็เลือกแหล่งเงินนะคะ แหล่งเงินกรณีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเรายืมจากแหล่งเงินไหนนะคะ เราสามารถเลือกแหล่งเงินตามที่เราต้องการยืมได้เลย อย่างตามตัวอย่างนะคะ เป็นเงินอุดหนุนจากหน่วยงานอื่นนะคะ เราก็กดปุ่มค้นหา แล้วก็ติ๊กเลือกขึ้นมา กดตกลงนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการยืมนะคะ ใส่รายละเอียดนะคะ ว่ายืมค่าอะไรนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่ยืมนะคะ ทีนี้รายการเงินที่ยืมเนี่ยถ้ามีหลายรายการก็สามารถกดปุ่มเพิ่มได้นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ชื่อนะคะ ผู้ขอเบิก ใส่ชื่อหน่วยงานที่เบิกนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อผู้อนุมัตินะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง แล้วก็กดปุ่มจัดทำฎีกานะคะ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้ามีการแก้ไขไม่ถูกต้องเราก็ไปที่แก้ไขนะคะ แต่ว่าถ้าตรวจสอบแล้วถูกต้องนะคะ เราก็จัดการพิมพ์ได้เลยนะคะ หลังจากพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่ตรวจรับนะคะ ฎีกาและเอกสาร กดปุ่มตรวจรับนะคะ แล้วก็เลื่อนไปด้านขวามือตรวจรับนะคะ กดปุ่มยืนยันนะคะ ตัวนี้นะคะ รายการยืมเงิน ระบบจะออกไปผ่านรายการตั้งหนี้ให้เลยนะคะ เราก็ใส่ชื่อนะคะ ผู้จัดทำไปผ่านรายการตั้งหนี้ แล้วก็กดปุ่มบันทึกนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการพิมพ์ออกด้วยนะคะ เมื่อตรวจรับรายการตั้งหนี้เสร็จนะคะ เราก็มาที่การบันทึกการจ่ายนะคะ เลือกฎีกาที่เรา เอ่อทำการตั้งหนี้ไว้นะคะ แล้วก็เลือกว่าเราจ่ายจากเงินอะไรนะคะ เราจ่ายจากกระแสรายวัน แล้วก็เลือกกระแสรายวันนะคะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มตกลงนะคะ แล้วก็กดปุ่มบันทึกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดทำฎีกายืมเรียบร้อยแล้วนะคะ